นี่คือ meeting สุดท้ายของปีนี้
ดาวที่อยู่บนฟ้ามาเรามาแล้วนับดาวด้วยกัน นับดาวอยู่กับเพื่อนฉันนับดาวอยู่กับเพื่อนฉันแล้วมาจากชาวล็อกชาวล็อกชูแขน เฮ้
งาน Minimal Works Snowline and Friends 2023 by Camp 1 NR เป็นงานรวมตัวเหล่า camper ที่ชื่นชอบการแคมปิ้ง งานนี้เกมแน่น ๆ พิธีกรเน้นๆ
กำลังสบายจะปรบมือบ้าน
ของรางวัลจุกๆ บรรยากาศตอนกลางคืนก็แสนอบอุ่น กับดนตรีเพราะๆ มันๆ บางคนก็หลุดไปเลย
บางดอก มันเพียงแต่ความรักของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหม
ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน meeting แห่งนี้ ได้รวมมาอยู่ในคลิปนี้แล้วค่ะ ไปชมกันเลย
ขอร้องมองฉันเห็นเธอที่อยากบอกอย่าหลอกกันนะอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรวีย่าพาเที่ยวนะคะ วันนี้ค่ะแพรจะไปงาน meeting Camp One ที่ Dogin โคราชนี่เอง ก็ไม่ไกลนะจากกรุงเทพก็ประมาณ2ชั่วโมงครึ่ง แต่นี้แพรมาจากบ้านที่ปทุมก็ประมาณ2ชั่วโมงนะ ที่นี่แพรยังไม่เคยไปเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะรีวิวร้านให้ดูด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้8:40วันนี้เราออกกันเช้านะคะ น่าจะไปถึงสักประมาณ 11โมงเนาะก็เดี๋ยวไปดูเส้นทางแล้วก็ไปเจอกันที่นู่นเลยนะจ๊ะ ไป
สำหรับเส้นทางก็ขับมาตามเส้นมิตรภาพเลยนะคะ โดยพอเราขับเลยลงปูนมา 30 กิโลก็จะเจอกับป้ายปากช่อง ก็ให้ชิดซ้ายตามป้ายไปทางอำเภอปากช่อง แล้วก็ชิดขวาไปตามป้ายเขาใหญ่เพื่อเข้าสู่ถนน 2090 ค่ะ คราวนี้เราก็ขับตรงไปอีก 9 กิโลกว่า ก็เลี้ยวขวาตรงนี้เลย โดยหน้าทางเข้าเนี่ยจะมีป้ายเขียนว่าบ้านเขาแคบนะคะ เลี้ยวขวามาเลยค่ะ แล้วตรงไปอีกกิโลกว่า ก็จะเจอกับป้ายทางเข้าลานอยู่ทางขวา ก็เลี้ยวขวาตามป้ายมาเลย จากนั้นก็ตรงมาอีกแค่ 300 เมตรก็จะถึงแล้วค่ะ โดยลานจะอยู่ทางซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเจอกับลานจอดรถอยู่ด้านหน้านี้เลยค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ
ก็พี่แพรเอาของมาเยอะไหมครับพี่
ก็พอสมควรนะคะ
มาคนเดียวใช่ไหมพี่
ใช่
เดี๋ยวพี่แพรขึ้นไปได้เลยนะครับพี่ ขึ้นไปทางนี้พี่
อ๋อโอเค ได้ค่ะ
ขับตามทางไปเรื่อยๆจะมีน้องรอรับ
โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยเราเคยเจอกันที่กลางตรงไหน โอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราเอาของขึ้นไป drop ข้างบนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่แพรวีย่าปะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวของเยอะไหมพี่
ก็พอสมควร
เดี๋ยวลงสองของตรงนี้ก่อน
โอเค
ถ้าลงของลงเสร็จก็เดี๋ยวผมคว้าของไว้ให้ แล้วเดี๋ยวขยับรถไปจอดด้านหน้า
ได้ค่ะ ขนของลงจากรถเสร็จแล้ว พี่ๆเขาใจดีมากเลยอะช่วยเข็นรถเข็นไปที่จุดกางเต็นท์ด้วย เดี๋ยวเราจะกางใกล้ๆกับฟุกนะคะ แต่ฟุกยังไม่มา เพราะนั้นเดี๋ยวเราก็ ล่วงหน้าไปกางก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่ข้างๆครบเลยไหม
ได้ค่ะ
ของพี่ฟุกจะใช้ทูรูมอะพี่จะขวางอันนี้
แล้วให้เราเอาตรงไหนดีเรา
ฝั่งตรงข้าม
ได้ค่ะหันหน้าจอดรถเสร็จแล้วได้มาจอดข้างนอกเลย เดี๋ยวเรากลับไปกางเต็นท์ข้างในกันจ้า
ช่วงระหว่างเดินไปจุดกางเต็นท์เราก็ชมลานไปพลางๆแล้วกันนะคะ งานนี้เขามีอาหารแจกฟรีตลอดงานเลยนะ แล้วก็เยอะด้วย อย่างด้านหน้าเนี้ยก็จะมี food truck เป็นเคบับ เกี๊ยวซ่า บาร์บีคิว แล้วก็อินทนินนะคะ ส่วนด้านในงานเนี่ยก็จะมีแฮมเบอร์เกอร์ ไอศครีม แล้วก็ชากาแฟ ก็ถือบัตรไปแสดงที่ลานแล้วก็รับของกินมาทานได้ฟรีๆเลยค่ะ แถมยังมีน้ำแข็งฟรีตลอดงานด้วยนะ ดีเยี่ยม ลานนี้เขามีรถเข็นให้บริการด้วยนะคะ ด้านหน้าลานก็มีบ่อน้ำให้ feel เย็นสบาย ต้นไม้ก็เยอะเลยค่ะ ร่มหลายจุดเลย แล้วก็เป็นลานหญ้าเขียวชอุ่ม ดูสบายตาร่มรื่นไม่แห้งแล้งดีค่ะ ส่วนลมเนี่ยก็ดีเลยนะคะ ลมพัดเย็นตลอดเลย
นี่ค่ะของของเรา มาคนเดียวแต่ของก็ เยอะเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาเริ่มกางเต็นท์กันนะคะ วันนี้เต็นท์ที่เราจะกางก็คือปอมเม่นะคะทุกคนไป เต็นท์ใหม่ซะด้วยไปกางเต็นท์กัน
เต็นท์ใหม่ที่แพรเอามากางวันนี้นะคะ ก็คือ Minimal Work p o m m e ค่ะ เป็นเต็นท์ไซส์เล็ก กางง่ายน้ำหนักเบาเพียง 2.9 กิโลกรัมเอง ตัวเต็นท์เขาจะมีชั้นมุ้งตะข่ายด้านในกับชั้น flysheet ด้านนอก มีประตูทั้งด้านหน้าและด้านหลังที่เท่ากันเลยนะ สามารถเข้าออกได้ทั้งสองทาง มองไปก็คล้ายมันฝรั่งเหมือนกันนะคะ สงสัยหิวแหละ ส่วนพื้นที่ด้านในเนี่ยกว้างยาวจะอยู่ที่ 220คูณ147 สูง 118 เซน ขนาดจัดเก็บเขาจะอยู่ที่ 55คูณ20คูณ20 เซนเองค่ะ facility ภายในเต็นท์เนี่ยก็จะมีเหมือนเต็นท์ใหญ่ทั่วไปเลยนะคะ ก็คือมีช่องเก็บของ 2 ช่องซ้ายขวา มีที่แขวนไฟ มีรูเสียบปลั๊ก มีหน้าต่างเล็กระบายอากาศทั้งสองด้านด้วย เห็นเต็นท์เล็กแบบนี้ทีแรกแพรคิดว่าพอเข้ามาอยู่ในเต็นท์เนี่ยมันจะแคบนะ แต่ไม่เลยค่ะ มันดูกว้างโปร่งสบายเลยอะ
ทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูของในเต็นท์นะ นี่คือเราขนของมาเหมือนกับตอนที่เราใช้เต็นท์ใหญ่เลยนะ แต่ดู คือเต็นท์เล็กแค่นี้เราก็สามารถจัดให้มันแบบว่ามีพื้นที่ได้อะนี่นะคะ เราก็ปูนอนตรงนี้ อันนี้ก็ไว้กระเป๋าเสื้อผ้า ตอนนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งของเรา นี่ถุงเก็บเต็นท์อันเล็กก็คือมาสอดตรงนี้ได้เลยนะ ดูความแบบว่าเฮ้ยเราชอบมา เราชอบมากๆเลย นี่พื้นที่ด้านหน้าของเรา มองเห็น ได้แบบนี่มีพื้นที่ด้านข้างข้างหน้าแล้วก็ กระเป๋าครัว แล้วฝั่งนี้ก็เป็นกระเป๋าไฟนี่ส่วนด้านหลัง นี่ด้านหลังโล่งๆจ้าเดี๋ยวกลางคืนค่อยปิดตรงนี้ลง อุ้ยดีอ่ะ ชอบมากพี่กิ๊ก อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวไปหาตอนย้อนกับตวงตวง เพิ่งมาถึงเพิ่งกางเต็นท์เสร็จ ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไป หาอะไรทานกัน เรื่องกินต้องมาก่อนเนาะ พาชมร้านค่อยทีหลัง ตรงนี้น่าจะเป็นจุดลงทะเบียนนะข้างนอก สวัสดีค่ะ เอ๊ะแต่แรก อ๋อ อยู่ตรงนี้ หนูหลงทิศแล้ว เออ ใช่ หนูหลงทิศ
พี่แพรไปไหนมา
คะเอ้า พี่เข้า
ว้าว
เอ้า พี่ใหญ่
ยังไงเนี่ยมองแต่กล้องมองแต่กล้องมองแต่กล้อง
พี่เข้าพี่ใหญ่
ไอ้ผอมไม่ผอม
เข้าเอาหมวกออกแล้วถึงจำได้
หอมเนาะ หอมอยู่นอกลานอยู่นอกลาน
เขาสวย เขาสวยเขาสวย
ไม่อยู่นอกลานเป็นแบบนี้
คือแพรเซอร์ไพรส์เอ๊ะมาเอาไม่มาเจอ
ไม่ไม่ไม่
อ้าวแล้วเมื่อกี้ทักกันนึกว่าทักกับพี่
อย่างนี้
ไม่ค่ะทักว่าเขาเป็นคนของสาธารณะต้องแบบ say hello
ใช่ ใช่เมื่อกี้ จำพี่ได้ไงแต่ว่าไม่ได้ดูคนอื่น
พอพี่ข้าวจะมาทำไมวะพี่ข้าวมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
พอแวะเต็นท์นี้ก็ได้ของกินจากเต็นท์นี้เลยค่ะ
มีอีกมีอีกแมคโครมีอีกอย่าลืมไปล้างล่ะเขายังไม่ได้ล้าง
เกรงใจขอบคุณค่ะ อ้าวตังหมดแล้ว
ไม่เป็นไร
ได้องุ่นมาอีกแล้วค่ะมาตรงนี้
และแพรก็ไม่ได้ไปเอาอาหารจากฟู้ดทรัคด้านหน้าเลยค่ะ ได้แกงเขียวหวานจากเต็นท์นี้ก็คืออิ่มเลย อิ่มแล้วก็มาสำรวจลานกันสักหน่อยไหนๆก็มาแล้ว แต่ก่อนอื่นมาดูภาพรวมลานกันก่อนค่ะ ลานเขาจะเป็นแนวยาวลึกลงไปเลยนะคะ โดยลานกางเต็นท์จะมีทั้งหมด 3 โซน ห้องน้ำจะมี 2 จุด จุดล้างจานก็อยู่ข้างห้องน้ำเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำจุดแรกที่อยู่โซนด้านหน้านี้กันก่อนค่ะ ก็จะแบ่งโซนแยกชายหญิงนะคะ นี่คือห้องน้ำหญิงมีทั้งหมด 4 ห้องด้วยกัน แบ่งเป็นห้องอาบน้ำ2ห้อง แล้วก็ห้องสุขาอีก 2 ห้องไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ด้านหลังเป็นโถปัสสาวะชาย ส่วนห้องน้ำชายเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มี 4 ห้องเหมือนกัน เป็นห้องสุขา 2 ห้อง แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำ2ห้อง ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเช่นกันค่ะ ค่ากางเต็นท์ที่นี่จะคิดคนละ 200 บาทนะคะ เด็กอายุ 5-11 ปีคิดครึ่งราคา เด็กอายุต่ำกว่า 5 ปีฟรี มีสัญญาณมือถือทุกค่าย นำสัตว์เลี้ยงเข้าได้แต่ต้องแจ้งกับทางลานก่อนเข้าพักนะคะ มีจุดต่อไฟทั่วลาน แนะนำสายไฟยาว 20 เมตรขึ้นไปค่ะ นำแอร์เคลื่อนที่เข้ามาได้ไม่เกิน 9,000 BTU คิด 200 บาท นี่ก็จะเป็นห้องน้ำจุดที่ 2 ค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณกลางลานเลย มาดูห้องน้ำหญิงกันก่อน ก็จะมีทั้งหมด 6 ห้อง เป็นห้องสุขา 3 ห้อง แล้วก็ห้องอาบน้ำ3 ห้อง มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ 2 ห้องค่ะ ส่วนห้องน้ำชายก็เหมือนห้องน้ำหญิงเลย คือมี 6 ห้องเหมือนกัน นี่เจอฟุกพอดีก็เลยให้ฟุกดูลาดเลาให้หน่อย ก็จะมีโถปัสสาวะชายอยู่ในห้องน้ำเลยนะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ห้อง มีเครื่องทำน้ำอุ่น 2 ห้อง แล้วก็เป็นห้องสุขา 3 ห้องค่ะ
ยังเดินสำรวจร้านไม่เสร็จเลยเจอฟุกก่อน
อ๋อสำรวจลานอยู่เหรอตอนนี้
เออสำรวจร้านอยู่มาชักที่ห้องน้ำนี่แหละว่ามัน
เพิ่งมาเองไม่ไหวรถติดมาก
เฮ้ยแต่เห็นนายบอกว่ามาถึงบ่ายโมง
ใช่เนี่ย
ก็เอ้ยตรงเวลาเหมือนกันนะเนี่ย
ตรงเวลาไหม
<laughs> ตรงเวลา
มาเร็วมาทำงาน
สวัสดีค่ะ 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 เดินสำรวจลานอยู่เจอฟุกในห้องน้ำ
เจอในห้องน้ำด้วยนะ
ก็เลยแวะมา
ให้ cabin stay เขายกของไปก่อน เรามาสำรวจลานกันต่อค่ะ ด้านขวาก็จะเป็นลานกางเต็นท์แนวยาวลึกลงไปเลยนะคะ นี่ก็จะมีบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่งด้วยนะ และนี่ค่ะจุดไฮไลท์ถ่ายรูปของที่นี่ ก็คือเห็นหินตรงนี้รู้เลยค่ะว่าเป็นลาน Dogin สำหรับข้อห้ามของลานนี้นะคะ ก็คือห้ามส่งเสียงดังตั้งแต่ 4 ทุ่มถึง 7 โมงเช้า ห้ามก่อไฟบนพื้นหญ้า ห้ามใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังวัตต์สูง และห้ามบุคคลที่ไม่ได้กางเต็นท์เข้าพื้นที่ลานค่ะ
ตันย้อนตรงตัว ตันย้อนตรงตัว เจอแล้วที่ออแคมป์
ใช่ใช่ใช่แล้วมันตัวขนาดนี้แล้วนะ
เออตัวใหญ่ขึ้นปะไม่ทำไมยอนตัวเล็กลงอ่ะ
ยอนตัวเท่านี้
เอา <laughs> อันนี้ใหญ่ขึ้นใช่ไหม
งานนี้เต็นท์สวยๆเพียบเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Minimal Works นะคะ รองลงมาก็ Snowline นอกนั้นก็จะประปรายหลากหลายแบรนด์เลยค่ะ ช่วงบ่ายนี้ก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัย พูดคุยกับเพื่อนใหม่ เดินชมบรรยากาศธรรมชาติของลาน เดินชมเต็นท์เพื่อนบ้าน นี่ฟุกกับแนนก็เอาเต็นท์ Snowline two room ไซส์ใหญ่มากางนะคะ ใหญ่จริงใหญ่จัง อยู่ในเต็นท์ได้เป็น10คนอะแพรว่า จะบอกว่าบรรยากาศมันดีจริงๆนะ ช่วงที่เรามาค่ะ มันไม่ร้อนไม่มีแดดเลย แล้วลมก็พัดทั้งวัน นั่งตากลมเพลินๆได้ยาวๆเลยอะ นี่เราก็รอเวลาเรียกรวมกันนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นเขาจะมีเรียกรวมถ่ายรูป แล้วก็เล่นเกมแจกของรางวัลค่ะ ซึ่งผู้ที่ลงทะเบียนมางานนี้นะคะ ก็จะได้เสื้อเท่ๆแบบนี้เลย แล้วก็ได้บัตรรับอาหารฟรีทั่วงาน รวมถึงถ้าใครถ่ายรูปโพสต์ลงเฟซแล้วติดแฮชแท็กที่ทาง Camp One NR เขา list ไว้ให้เนี่ย ก็รับไปเลยค่ะ ถ้วยเซียร่าสุด exclusive ใบนี้เลย หาไม่ได้จากที่ไหนนะ เพราะว่ามีที่งานนี้เท่านั้นค่ะ ได้เวลาฤกษ์งามยามดี4โมงเย็นเรียกรวมถ่ายรูปกันค่ะ งานนี้เรามี MC ตัวแม่สันทนาการ ซึ่งก็คือครูเอฟแคมปิ้งที่มาสร้างสีสันให้งานนี้กลายเป็นสีรุ้งเจ็ดสีไปเลย ความเป็นครูอะเนาะสั่งอะไรนักเรียนก็ทำตามหมด
ปรบมือ5 ครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ โยกไปทางซ้ายแล้วย้ายมาทางขวา เฮ้
ถ่ายรูปเสร็จก็มาเล่นเกมกันต่อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมที่เล่นกันเป็นทีมนะคะ อย่างเกมนี้คล้ายๆโอน้อยออก แต่ให้เอามือซ้อนทับกัน แล้วพิธีกรก็จะเป็นคนเลือกค่ะว่าใครจะได้ออกไปอยู่หน้าเวที
กลุ่มไหนที่มืออยู่บนสุด เชิญบนเวที
โดยผู้ที่โดนคัดออกมาก็จะได้มาเต้นนกกระยางแบบนี้เลยค่ะ
โหนกระยางยืนขาถ่างอยู่กลางทุ่งนายืนขาถ่างอยู่กลางทุ่งนามองเห็นกุ้งหอยปูปลามองเห็นกุ้งหอยปูปลาอียายายาละอียายายาชะกะป้าป้าชะกะป้าป้านับดาวที่อยู่บนฟ้า
ผ่านไปเกมหนึ่งโดนละลายพฤติกรรมกันเรียบร้อย
มาละมาละนับดาวด้วยกัน
ทุกคนก็ดูสนิทสนมกลมเกลียวกันอย่างรวดเร็ว บางคนกลายเป็นแดนเซอร์ไปเลยค่ะ
ละอียายายา
ได้ออกมาเต้นทุกรอบ
อียายายาชะกะป้าป้าป้า
จบเกมแรกไปมาต่อด้วยเกมที่ 2 เกมนี้เล่นเป็นทีมกันอีกแล้ว โดยให้แบ่งเป็น 4 ทีมทีมละ 7 คน แล้วแข่งกันตักน้ำใส่แก้ว ทีมไหนน้ำเต็มแก้วก่อนทีมนั้นชนะค่ะ โดยจะคัดออกก่อน 1 ทีม อีก 3 ทีมที่เหลือมาแข่งกันใหม่ แต่รอบนี้ advance ขึ้นคือให้ปิดตาค่ะ โดยมีคนหนึ่งเนี่ยคอยบอกทางให้คนที่ปิดตาเนี่ยเอาน้ำมาใส่ในแก้วให้เต็ม ใครน้ำเต็มแก้วก่อนก็ชนะไปเลย และนี่ค่ะคือทีมที่ชนะ
มีสิทธิ์ให้เลือก เซียร่ากับกระบอกน้ำทั้งหมดได้เลย
ผู้ชนะก็เลือกเลยค่ะว่าจะเอารางวัลเป็นถ้วยเซียร่าหรือกระบอกน้ำ
ยืนตรงเนินก็ได้
snowline ซึ่งทีมนี้เขาก็เลือกถ้วยเซียร่าค่ะ
ทูบลายทูบลาย
มาต่อด้วยเกมสุดท้ายก่อนแยกย้ายไปทานข้าวเย็นครูเอฟเขาเรียกว่าเกมมังกรทองค่ะ มันก็คล้ายๆกับเกมงูกินหางนี่แหละ ก็คือให้จับคู่เป่ายิงฉุบ คนแพ้ไปต่อหลังคนชนะ ส่วนคนชนะก็ไปเป่ายิงฉุบกับคนชนะแถวอื่น แถวมันก็จะเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆ จนเหลือ2แถวสุดท้าย และนี่คือโฉมหน้าแถวที่ชนะค่ะ รับรางวัลกันไปยกแถวเลย กิจกรรมช่วงเย็นนี้ทุกคนก็ได้ของรางวัลไปคนละชิ้น2ชิ้น แต่แพ้สิไม่ได้เลยสักชิ้น ได้เวลากลับเต็นท์แยกย้ายไปทำอาหารเย็นทานกัน วันนี้แพรอยู่กับเคบินสเตย์ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินเลยค่ะ ได้ปอเปี๊ยะของมาม่าก็คือฟินสุดๆ มาม่าทำปอเปี๊ยะอร่อยมาก คนนี้ก็เพิ่งมานะคะ เสพเดินทาง มาแป๊บเดียวก็กลับ ไม่รู้เขาจะมาทำไมนะ น้ำมันเหลือแหละ กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรมช่วงค่ำช่วงที่ทุกคนรอคอยก็คือการจับฉลากแจกของรางวัล งานนี้ไม่มีเบาค่ะ ดูได้จากพิธีกรภาคค่ำของเรา คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือร่างใหม่ มาเป็นคังคูใบเลยค่ะรอบนี้
หมุนโชว์สักหนึ่งรอบฮะ พิธีกรท่านใหม่นะครับ
หากพวกเรากำลังสบายจะปรบมือพัน ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับผู้บริหารแคมป์วัน NR ค่ะ
งานในวันนี้อยากให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ สนุกนะครับ มีความทรงจำดีๆกลับไปตามสไตล์ของพวกเรานะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ เต็มที่กับงานในวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
เป็นรางวัลที่ทางแคมวัน NR ทางผู้บริหารจัดพิเศษให้นะครับสำหรับอินฟลูเอนเซอร์เป็นตะเกียงเอดิสันนะครับจาก Minimal Work ซึ่งเราได้ทำการเลเซอร์ลายพิเศษ เป็นโลโก้เพจของพี่เขาแต่ละเพจเลยครับ สุดพิเศษเลย
สุดยอด
ซึ่งบอกได้เลยว่ามีตัวเดียวเลยครับนะครับ มีตัวเดียวถ้าแตกแล้วก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ
นี่เป็นรางวัลที่แพรเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็เริ่มจับฉลากแจกของรางวัลกันยาวๆเลย งานนี้ของ limited เพียบ แคมป์วัน NR นี่เขาสุดจริง ๆ
เซอร์เวส สีเทาครับ dark grey เป็นค้อน Minimal Work มูลค่า 2,200เก้าอี้จาก Cargo Container นะครับไซส์ M 2รางวัลนะครับ มีสีเบจกับสีกากีนะครับเตา twin burner Uniflame US 1,900มูลค่า 9,590 บาท เป็นพัดลม multi-fan จาก Cargo Container ครับตะเกียงดิสันครับ
ตะเกียงแอนดิสัน
เป็นหัวพ่นไฟจาก Minimal Works มูลค่า 2,400 บาท กระเป๋า Tactical จากแทงสโตนะครับมูลค่า 4,300 บาทรางวัลใหญ่นะครับ เป็น tarp Urban Forest นะครับมูลค่า 17,900 ครับ โต๊ะ Canyon IGT ครับ จากคอมมานายครับ สี non paint black มูลค่า 7,800 บาท ตะเกียงกาเลตจาก Minimal Work 5,350 บาท เก้าอี้ Snowline 2รางวัลครับ เตียงนอนจาก Bestway กระทะจากเปโตแม็กไซส์ 56 นะครับ ไซส์ใหญ่ ตะเกียงฟอยล์ฮันครับ จากพี่อีทเปโตแม็กเหมือนกันครับ กระทะเหมือนกันครับ ไซส์ 32 ครับ บัตรล่องเรือนะครับดินเนอร์แม่น้ำเจ้าพระยามูลค่า 2,500 บาท 5 รางวัลรางวัลละ 2 ท่านนะครับ น้องๆที่อายุต่ำกว่า 12 ครับ ท่านใดที่พามาบ้างครับ เดี๋ยวที่ยกมานี่
ปัญญาค่ะ
เขาไม่นับเด็กในสังกัดนะฮะ
ปัญญาค่ะปัญญาต่ำกว่า12ค่ะรับไปหนึ่งอันรับไปหนึ่งอันครับสวัสดีครับนกกระยาครับ
ลานกางเต็นท์บิ๊กลีฟนะครับแก่งกระจานโอเชียนสกายพัทยานะครับเป็นเรือตกหมึกใหญ่และหรูที่สุดนะครับมูลค่า
ให้ เป็นเหลือง ไล่
5,000 บาท พร้อม
5,000
พักฟรี1คืนขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะถ้าพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงพลัน เฮ้ตบมือ สุดยอดมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดมาก ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับงาน
เดี๋ยวฟังดนตรีต่อนะครับ
เชิญรับฟังดนตรีต่อได้เลย
ต่อไปก็จะเป็น ดนตรีโชว์ต่อ
สวัสดีครับกันมาทุกท่านด้วยนะจ๊ะ ถึงเวลาในชั่วโมงนี้นะครับผมอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติม request แนะนำมาขึ้นมาได้เลยนะจ๊ะ
เคยโดนทำให้เจ็บไปทั้งหัวใจ เป็นเพราะฉันวางใจ เชื่อใจได้ทุกคน คนบางคนเข้ามาทำให้วกวน ทำให้ฉันหลงกลเพียงเพราะคำพูดว่ารักทุกคนที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหมก็เพราะฉันเป็นคนที่ไม่รักใคร ก็เชื่อใจ และยอมไม่แต่เขา ไม่อยากรังแค่คนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยสักกี่ครั้งก็ลงเอยแค่คำพูดว่ารักได้ไหมเธอคนดีถ้าคิดจะบอกรักกันจะบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี ที่นี้ที่อยากขอ เธอ เจ็บและช้ำมากี่ครั้ง พลาดและพลั้งมากี่หน หากจะเป็นใจสักคน และมันก็คงไม่ต่างกันเท่าไร ให้หนักกว่าตายก็ตายไปแล้ว เจ็บอีกทีก็สักเท่าไร
เนี่ยแหละเจ้าของที่ขอมา
เท่าไร ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้งจะช้ำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที ขนาดว่าเธอก็เจอมาแล้ว แต่ก็ทนมาได้ทุกที ทุกที ใจมันแข็งและพร้อมจะรับคราวนี้ฉันคงไม่ตายรอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป รอนะเรามันน่าจะใช่รอนานๆก็อาจจะไม่ใช่วุ่นวายรู้ดีแต่ยังน้อยใจ ก็ฉันเป็นคนเดียวที่รอ
อะไรเนี่ยบินลาเดนก็มาเหรอ
เอามาจากดูไบ ดูไบรู้จักดูไบไหม
เขาเป็นอะไรไปแล้วคะคู่นี้
ทีมนานาชาติค่ะ
นี่คือไปเต้นเหรอ
ขอได้ผลงานเพลง
ไงคะดูไบ
ไม่รู้ ดูไบไม่รู้
ดูไบตามเกาหลีไปก่อนดูไบดูไบตามเกาหลีไปก่อน ภาษาอินเดียสักหน่อยดิ
มัสมัน แอมควาย
แอมควายโอเคควายไปควายไป
ที่บอกรักฉันไปแล้วและฉันคงไม่แคร์ต้องคิดถึงเธออย่างคนบ้า
ไปไปไป
เพลงนี้ที่พี่แมนบอกว่าเป็นเพลงที่จีบพี่จิ๊กใหม่ๆด้วยนะขอเสียงตบมือให้กับพี่แมนคนตื่นเต้นนะจ๊ะ ฉันไม่เคยได้อยู่ในชีวิตของเธอเป็นอยู่เสมอก็แค่คน ที่ไม่เคยมีตัวตนในความฝัน ของเธอแค่ผ่านมา ไป
จริงๆอายแหละก็เลยรีบออกมาใช่ไหม ไม่เป็นไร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 เขากำลังจะแปลงโฉมนะคะนี่คือท่าแท้ของเขานะคะของคนตื่นเต้นนะคะ
เอ๊ะหายไปไหนกันหมด อยู่นี่แขนไปไหนอะ
ใช่ อยู่ข้างบน
ยัง
เนี่ย
ใส่ค่ะมันคือความสุข ความสุข ปึ๊บ อันนี้ค่ะ ใส่ค่ะ แขนค่ะ อินฟูทุกคนต้องใส่ค่ะ อินฟูทุกคนต้องใส่ค่ะ
นี่อินฟูนี่ อินซูลินค่ะ
อินซูลินค่ะ
โอ้ สวย โอ้ได้เลยพี่แม่ถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวกโอ้
โดนครูเอฟจับแต่งตัวกันหมดทุกคนเลยค่ะ ไปป่วนหน้าเวทีกัน
คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คือคนใครใคร
จะขอ ให้มีแค่ใครคนหนึ่ง แต่งงานเธอน้องจะมัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวใจไปยมมาบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง
เหมือนว่าทั้งงานพิธีกรเราจะมันอยู่คนเดียวเลยนะคะ แต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ มีแนวร่วมเพิ่มแล้ว
รอคนดีนั้นหวนมา อยากบอกให้รู้แก้วตาว่าพี่ยังคอยเอ้าอยู่ที่บางกอก บางกอก คือดินแดนความรักของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหมอยู่ที่บางกอกไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร เวลาตอนไหนเอาไปจีบกัน เพราะรักกันให้ตลอดเชิญรักกันให้ตลอดใครจะตายช่างหัวมัน ไปเป็นแฟนกันในช่องหัวใจ แต่ขอได้ไหมไม่รักได้ไกลไกล
คลิปนี้ขอทิ้งท้ายไปด้วยความสนุกต้อนรับปีใหม่นะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ 2024 ขอให้ทุกคนมีความสุข เฮงๆ ร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปค่ะ